จากที่ได้ลงพื้นที่ไปในหลายพื้นที่เนี่ยได้ได้พบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแรงงานที่เข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมาย แล้วก็ผิดประเภทของอาชีพเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับก่อนอื่นต้องชี้แจงด้วยว่า ภารกิจการตรวจสอบ การทำงานของคนต่างด้าวเป็นภารกิจ หนึ่งของกรมการจัดหางานนะครับซึ่งจะต้อง ตรวจสอบให้คนต่างด้าว ว่ามีการขออนุญาตทำงานถูกต้องตาม ที่ระบุในใบอนุญาตทำงานหรือเปล่ามีใบอนุญาตทำงานไหม นะครับมีการจ้างงานที่ผิดประเภทหรือเปล่าที่สำคัญก็คือ เอ่อมีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในทำงานในประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านสี่สัญชาติก็คือ เมียนมาลาวกัมพูชาและก็เวียดนามนะครับซึ่งปัจจุบัน
ค่ะ
แรงงานกลุ่มนี้ได้เข้ามาขอรับใบอนุญาตทำงานนะครับซึ่งตัวเลขกลมๆของแรงงานทั้งสี่สัญชาติเนี่ย ประมาณสามล้าน สามล้านคน
อืม
สามล้านคนเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏเป็นเมียนมาสักประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมเยอะที่สุดเลยนะคะค่ะ
นะครับที่สุดนะครับ ที่สำคัญก็บางคนเนี่ยมี work permit แล้วแต่ว่าไม่ได้ทำงานตามตำแหน่งที่ระบุไว้ซึ่งส่วนใหญ่เราออกให้เป็นตำแหน่ง กรรมกรแต่ปรากฏว่าที่เราไปตรวจเจอก็คือ มี work permit แต่ไปทำงาน ในตำแหน่งเช่น ขายเลขสินค้า
อืม
นะครับ ซึ่งบางคนก็ไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับอย่างเช่นเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางชุดเฉพาะกิจ ของกรมการจัดหางานได้ไปตรวจสอบการทำงานของ เอ่อคนต่างด้าวที่ปากคลองตลาดนะครับ ปรากฏว่าเราไปตรวจสอบประมาณเจ็ดแห่งนะครับ
ค่ะ
เจอแรงงานต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงาน ทั้ง สิบ สิบสี่คนเลยนะครับในสิบสี่คนมีเจ็ดคนที่ ทำงานแย่งอาชีพคนไทยก็ไปขายเล่สินค้านะครับ
ซึ่งเป็นอาชีพที่ห้ามทำ
ที่ห้ามทำห้ามทำโดยเด็ดขาดด้วยนะครับเพราะในบัญชีอาชีพห้ามคนต่างด้าวทำสี่สิบอาชีพเนี่ยจะมี
อืม
ยี่สิบเจ็ดอาชีพซึ่งห้ามคนต่างด้าวทำเช่นขายเล่สินค้านะครับเป็นช่างตัดผม
ค่ะ
คนขับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หรือ ช่าง ช่างทำจิรนัยเพชรพลอย
อ
นะครับไกด์มัคคุเทศก์ซึ่งเราเจอส่วนใหญ่ก็คืออาชีพนี้ฮะ
ื ม อืม
เล่ขายสินค้า
ค่ะ
ช่างเสริมสวย
ค่ะ
คนขับจักรยานวินมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้
วินมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
ใช่ครับเราจะเจอใน ชุมชนที่มี แรงงานต่างด้าวจำนวนเยอะก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ที่เป็นชาว ต่างชาติ เพราะว่าถือว่าเป็นการให้บริการลูกค้า
อืม จะได้คุยกันรู้เรื่องประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ในในกลุ่ม ใช่ ใช่ครับหรือแม้กระทั่ง ใน จุดบางจุดในประเทศไทยที่มีคนต่างชาติเยอะๆเช่นที่เยาวราชห้วยขวางเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีคนจาก จีนมา จ้างคนไทยมาเป็นนอมินีก็คือ
อา
ให้คนไทยจดทะเบียนพาณิชย์
ค่ะ
แต่ให้คนไทยเป็น มันเป็นกรรมการผู้จัดการเป็นเจ้าของ แล้ว
แต่ในนาม
ในนามแต่การบริหารทั้งหมดการดูแลทั้งหมดเป็นคนต่างชาตินะครับ
หมดเลย
ใช่ครับซึ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกรมการจัดหางานนะครับก็คือประเด็นที่เป็นประเด็นที่
ค่ะ
มีข่าวในโซเชียลใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ต่อผมได้สั่งการไปที่ สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครทั้งสิบเขตนะครับว่ากรณีที่มีคน
ค่ะ
สัญชาติจีนมาขอใบอนุญาตทำงานนะครับขอให้ ไปตรวจสอบสถานที่ทำงานก่อนว่ามีสถานที่ทำงานจริงอยู่ไหมมีคนต่างด้าวทำงานในตำแหน่งที่ขอหรือเปล่า
อืม
อันผมก่อนที่จะออก work permit ก็จะต้องมีการบันทึกปากคำ
ค่ะ
คนต่างด้าวแล้วก็บันทึกปากคำคนไทยด้วยเพราะประเด็นของการมีคนไทยเป็นนอมินีเราก็ให้เขายืนยันตัวเองว่าตัวเองเป็นนายจ้างจริงไหมนะครับถ้ามีการผิดพลาด
อ๋อ
ไม่เป็นนายจ้างจริงหรือคนต่างด้าวทำงานไม่ตรงตามตำแหน่งที่ระบุไว้ในใบอนุญาตทำงานที่เราเรียกว่า work permit นะครับเราก็จะเพิกถอนใบอนุญาตทำงาน
ค่ะ ซึ่งก็คือว่าผิดเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเข้ามาอย่างถูกต้องก็ตาม
ผิดกันผิดครับ ใช่ครับ
ค่ะคือถึงแม้ว่าจะเข้ามาอย่างถูกต้องแต่ถ้าหากว่าทำงานในในอาชีพที่เราห้ามเอาไว้ว่าห้ามทำอะไรอันนี้ก็ถือว่าผิดเหมือนกันค่ะ
ครับ ก็ผิดตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในใบอนุญาตทำงานนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องถูกดำเนินคดี ก็คือ
อืม
คนก็โดนดำเนินคดีปรับ
ค่ะ
ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
และต้องส่งตัวกลับออกนอกอาณาจักรและห้ามกลับมาทำงาน สองปี
โอ
นะครั้บ
ค่ะ